สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง Pak studio เหมือนเดิม วันนี้ เรามีของมารีวิวกัน นี่ ดาบพิฆาตอสูรเล่มที่22ฉบับพิเศษพร้อมของแถมสุดพรีเมียมก่อนที่เราจะแกะกันเรามาดูแบบความหนาแล้วกล่องรอบนอกก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง เรียกได้ว่าเล่มที่22หนากว่า2เล่มแรกแบบเล่ม20เล่ม21อ่ะ2เล่มรวมกันอ่ะเท่ากับแอนเนี่ยอันนึงหนามากไม่รู้มันจะหนาไปไหน อันนี้คือของญี่ปุ่นเล่มพิเศษเหมือนกันนะ21กับ20เห็นไหม วางด้วยกันแบบ พอดีพอดีเดะเลยอ่ะ หนาจริงแต่ผมไม่มีเล่ม22ของญี่ปุ่นนะ พอดีไม่ได้สั่งช่วงนั้น พอดีช่วงนั้นช็อต ไม่มีตังค์ ตก นี่ อันนี้คือชุดของแถมแบบสุด limited นะครับผมทั้งหมดเข็มกลัด8ชิ้นพร้อมกับเอกสารเสริมเนื้อหางั้นถึงเวลาแกะกันแล้วครับท่านผู้ดูมาดูกันว่าข้างในมันจะเป็นยังไงกันนะ นี่แกะเรียบร้อยแล้ว เรามาดูนี่คือมังงะเล่มที่22นี้ยังเป็น พิมพ์เก่าอยู่นะมันยังเป็นพิมพ์หนาอยู่เหมือนกับ นั่นนะพวกพิมพ์แรกๆของผมตรงเนี้ยยังเป็นพิมพ์หนาอยู่นะฮะมันไม่ใช่แบบพิมพ์บางเหมือนที่เขาเพิ่งออกมาใหม่ เราจะไม่สปอยเนื้อหาข้างในนะครับเพราะ ตอนนี้สู่ช่วงกำลังเข้มข้นเลย ใครอยากรู้ก็ซื้อมาอ่านนะครับ 80 บาท อันนี้เอกสารเนื้อหาพิเศษ เราวางไว้ก่อน เรามาดูนี่ก่อน ตัวไฮไลท์นั่นก็คือ เข็มกลัด 8 ชิ้น เรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวอาจจะมี teaser เข็มกลัดขึ้นให้ดูนะครับว่าเอ้ยความสวยความงามมันจะขนาดไหน มันยับ
No! God, please, no! No! No!
นี่เลยเข็มกลัดชุดพิเศษ เรียกว่าผมโดนแจ็คพอตหรือเปล่าไม่รู้เนาะ แบบ เป็นรอยมาเชีย รอยขนแมวแบบ อะไรกันครับเนี่ยแบบ โอ้โหเต็มเลยอันใหญ่อะอันเล็กอันเล็กอันเล็กไม่มีนะอันใหญ่แจ็คพอตอะ แจ็คพอตแตกเลย โอ้โห380 380 ตรูเราช่างมันเถอะถือว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยแล้วกันนะ นี่เข็มกลัด อันนี้ของตัวละครน้อยทันจิโร่เนซึโกะ เอ๊ะ เอ๊ะ ใช่หรือเปล่านะ นั่นใช่ลายขนไหมหรือเปล่านะ บ้านะคิดไปเองเดี๋ยวค่อยดูเลยนี่ ความสวยงามความประณีต โอเคนี่ตัวเข็มกลัดก็คงมีเท่านี้นะเราไปเปิดดูเนื้อหา แบบเพิ่มเติมที่เขาแถมมาให้กันดีกว่าว่ามันจะมีอะไรมั่งเราเปิดไม่เยอะหรอก เอกสารรายงานฉบับพิเศษของกลุ่มพิฆาตอสูร เรามาเปิดดูข้างในกันเล็กน้อยว่ามีข้อมูลอะไรกันบ้าง อ๋อข้อมูลตัวละครต่างๆที่แบบอัปเดตถึงเล่ม22นะครับผม พอ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ เดี๋ยวหาว่า spoil แต่นี่เขาไม่ spoil เป็นเอกสารพิเศษ และนี่คือทั้งหมด การรีวิวดาบพิฆาตอสูรเล่มที่ 22 พร้อมกับของแถมในกล่องราคา 380 บาท ถ้าใครที่เป็นแฟนดาบพิฆาตอสูรไม่ควรพลาดเลยนะครับ ถ้าพลาดแล้วเดี๋ยวถ้ามาตามหาทีหลัง ราคามันจะพุ่งนะครับหูน้ำตาไหลอะครับผมบอกเลยไอ้สองเล่มนี้ก็เหมือนกันเมื่อก่อนโอ้โคตรหาง่ายเลย มาตอนนี้คนประกาศหาแบบหาโคตรยากเลย
Oh my God!
เอาละครับ อย่าลืมนะแฟนดาบพิฆาตอสูรไม่ควรพลาด ไม่ควรพลาดจริงๆโอเคคลิปนี้ก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ถ้ามีอะไรผิดพลาด หรือข้อมูลตกหล่นประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยโอเค อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับ สัปดาห์หน้าจะเป็นคลิปอะไร เชิญติดตามนะครับบ๊ายบาย